สวัสดีแฟนๆทีเด็ดฮอตสกอร์ทีเด็ดแม่นยำ 99% หากไม่อยากพลาดการวิเคราะห์วิจารณ์แอดไลน์มาได้เลยครับ ค่ำคืนนี้ลุ้นกันต่อกับฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรป ทีมชาติกระทิงดุสเปน จะประเดิมสนามเปิดบ้านต้อนรับทีมชาติกรีซ เจ้าถิ่นของซือหลุยเอริเก้คืนนี้พร้อมจัดสามประสานแนวรุก เคลาดโมเรโน มิเกลโอยาสบาว และอัลบาโรโมราตาส่วนผู้มาเยือนของกุนซือจอร์จวานชิปไม่แพ้ใครมา 5 นัดติดต่อกันรวมทุกรายการ คืนนี้ยังฝากความหวังไว้กับกองหน้าตัวเป้าอย่างจอร์จอสกิคูมาคิส แม้ว่าคืนนี้สเปนจะเหนือกว่าทั้งชื่อชั้นประสบการณ์ในเวทียุโรป แต่กรีซเล่นได้เหนียวแน่น แพ้ยากเกมนี้จะมาเน้นตั้งรับแล้วรอโต้กลับ ผมมองว่าถึงแม้สเปนจะชนะก็ชนะไม่ขาดอย่างแน่นอน ผมมั่นใจ 99% ส่วนอีก 1% นั้นอยู่ที่คุณ เพราะถ้าผมมั่นใจ 100% ป่านนี้ผมรวยไปนานแล้ว
Okay. Yeah.